สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปิด ถุงห่อจั่นอินทผลัม ดูลูกร่วงลูกแตกนะครับ ให้ให้ตากแดดได้ครับ วันนี้อากาศเชิงแดดเชิงดีครับเดี๋ยวสักครู่เราก็จะปิดนะครับเพราะฝนตก แล้วดูจันนี้ครับ จันนี่ดูดูดูใบ ดูการที่มัดพยุงไว้ เริ่มอ่อนครับ มันหนักรับน้ำหนักไม่ไหว ดูครับนี่ โอ้ อ่อนจะต้องหาของมาหาไม้มาค้ำแล้วครับ กลัวจัน กลัวการที่หักดูครับ ดูดูการจันดูครับมันอ่อนลงมา นี่นี่ การที่ผูกรับน้ำหนักก็ ลงมาต่ำมากแล้ว เราต้องมาผูกครับมาค้ำหาไม้มาค้ำเดี๋ยวจะหักครับ เดี๋ยวอันนี้ ได้ประมาณเก้าสิบวันแล้วครับเริ่มเริ่มมีสีแล้วครับต้นนี้ ยังไม่ได้ อันนี้ไม่ได้แก่ก็มีครับ สูงไม่ได้บันได นี่ครับ ครับต้นนี้ได้ ได้เก้าสิบวันแล้วครับนี่ ที่ผสมมา ผสมวันที่หนึ่งที่สองที่แปดเดือนสามครับ นี่มาดูต้นนี้ครับนี่ ต้นนี้เริ่ม สีมามาหลายครับเลย ต้นนี้ผสม วันที่ยี่สิบแปดเดือนสองครับ นี่ครับ นี่ครับวันนี้ วันจันทร์นั่นวันจันทร์นั่น วันที่หนึ่งเดือนสามครับนี่ จันทร์จันทร์นี่วันที่หนึ่งเดือนสาม ก็ได้เก้าสิบกว่าวัน เก้าสิบห้าวันร้อยวันก็มีครับนี่ นี่ครับ อันนี้นะครับ